เจคอบ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
No.
กินน้ำแน่ขอหน่อย ขอหน่อย
บ่
ขอกินด้วย ขอกินด้วยคน
บ่
เอา ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย
บ่
เจคอบป้ากินหน่อย
สาน้ำเปล่า
กินน้ำแน่
น้ำเปล่า
I got some sweet in here.
บ่น้ำเปล่า
มี sweet ไหมเนี่ย
Come here.
กินน้ำแน่
เจ๊ครับ
กินด้วย แช่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินด้วย ไปแล้ว เจคอบ Can I have some? Can I have some? Can I have some? Jacob, can I have some? กินน้ำแน่ ขอหน่อย ขอหน่อย มาเร็วๆเอา เร็วเร็วเอาก็กินเหนียวแท้ ไปแน่กินแน่ ขอหน่อย ขอหน่อย กินด้วย เอา บาย ไปซะแล้ว